มาทุกคนเกมสองแล้ว เดี๋ยวไปดูในตัวเกมกันเลยนะ
อะไร จานพี่บอกว่ามึงตัวขิงตัวเดียวไหนเนี่ย
<laughs>
เออเห็นไหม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  เฮ้ยมอทอสมอทอสโดมอ่ะ เฮ้ยมอเฮ้ยมอทอสมอทอสไปเลยไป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 ช่วยกลางเลยไปแท็กกลางเลยไปกลางเลย
มอทอสโอเค
มึงมึงมึงมากันแดงไว้ไอ้กันเลสไว้กันตรงเนี้ย มึงไปมึง
ไอ้ปังไงไอ้ปังว่าไง
สกินสวยเปล่า เดี๋ยวขอมอทอสแต่งงานเนี่ย
ตัวชนะแล้วไงอ่ะตัวชนะแล้วไงอ่ะเออ
ปากนะปากระวัง ตอนนี้คือไม่กลัวอะไรกลัวมีเรื่องกันหลังจากนี้ กลัวมีเรื่องกันนอกเกมอ่ะ ละเบาๆ ไม่อยากให้มีเรื่องกัน
ไม่มีหรอกนะจบเกมก็เหมือนเดิมอะ
มันเริ่มไปแล้วไม่ทันแล้ว
เอาเรื่องเสียงเปลี่ยน
มันโดนมันโดนลูก
อาจารย์ผมพักให้ละผมพักให้ละผมหยุดให้
อ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอนี่กัน
ไอ้พักไม่เสร็จเลยเนี่ย
มามามา
ถึงไหนแล้ววะอ๋อ
แหกปากได้ แต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่าปากจัด เพราะว่า มันมีคนหัวร้อน
เดี๋ยวกูไปช่วยมึงเดี๋ยวกูไปช่วยมึง มึงอย่าลืมนะเว้ยห้านาทีแรกแม่งยังป้อมถึกอยู่
ป้อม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 หน้าไม่เป็นไร
ทำไมอะเธอ
เฮ้ยป่ามันโอเค
มันต้องยอมรับไว้เธอมันเป็นกีฬา
ตามผมขายไม่เสร็จเลย
กูยังไม่สี่อะไรเลย
เออใช่กูยังไม่สี่เหมือนกัน
อย่าทรยศกูตอนนี้นะ
ใจเย็นๆนะเว้ยกูไม่มี skill dash ไปช่วยพวกมึงนะเว้ย
ตะกี้ตีมี่มันตดเหรอ
ตีมีแตก
เออ
เอ้ยสวยสวยสวยตีมี่แตกตีมี่มันโง่
เก่งเกิน
มันจะตายไหม
ถุงเท้าเอ้ยไปดูใส่ถุงเท้าให้กูหน่อย ใส่ถุงเท้าให้กูหน่อย ใส่ถุงเท้าไม่เสร็จเลย
กูสี่แล้วกูสี่แล้ว
ถุงเท้ายังใส่ไม่เสร็จเลย
มังกรไหม
เฮ้ยทำไมทีมเรามีแต่ผู้หญิงวะมีผู้ชายสองคน
มังกรไหม ไม่เนาะโอเค
เอาเลยเพื่อนกูใส่ถุงเท้าก่อนกูยืนดิ้งหรอก
สัตว์
อยากเก็บอีก
ใส่ถุงเท้าไปหนึ่งสิบนาที
ช่วยบนดิ
สองนาที
ไอ้กินไงเกือบตายแล้วไอ้กินไงเกือบตายแล้ว
แกเอลก็โกงใช่ไหม
เอ้ยคาเฟ่ไปเติมมึงอะ
เก้าล้าน
มาดิมึงมาสนใจกูมึงมาหากู
ดูมีดมา
มา
ผม
มา ไอ้เหี้ยมันมาโอ้ลุมมาเกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดึกเกินดึกเกินถอยเลยถอยเลยว้ากลับบ้านเลย อีมอทอนว้ากลับบ้าน
ถอยก่อนนะ
วันเดียวสิบเก้าล้านแล้ว
ฮะ
รับว้ากลับบ้านเลย
อ่ะ
กูกลับก่อนนะริว
เฮ้ยแก
เฮ้ยกูขอคลิปตัวหนึ่งนะ
ไอซ์วันดูด้วย
อืม
เฮ้ยย้อนได้นะ
คลิปปลาตัวหนึ่งนะโอม
ว่า
ขอปลาตัวหนึ่ง
กูไม่มีอันตีเข้าเอาย้อนไม่ได้
Official ไอซ์วัน รับชมช่องนี้ด้วย
เทลเทลย้อนได้อยู่นะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบติดยอนมากเลยนะเหลือนิดเดียวเองเหี้ยไม่มีเดียว
คาเฟ่แม่งอยู่ไหนวะ คาเฟ่อยู่กลางคาเฟ่อยู่กลาง น่าจะใช่ ไม่ดิคาเฟ่แม่งมัฟกลับบ้านนี่หว่าลืม
จริงเหรอ เดี๋ยวเขาเอา
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูต้องร้องเพลงจะได้แพ้
กำลังดูเพื่อนนั่งเย็ดกับแฟน
ไอสัตว์เกิน กูอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยกูไม่อยากเสียคลิป
เฮ้ยเดี๋ยวกูร้องเพลงทีมจะได้แพ้
เอ้ยไม่ต้องร้องไอ้เหี้ยกูเกรงใจกูเกรงใจเดี๋ยวคอเดี๋ยวคอมึงเจ็บกู ตะกี้ย้อนทำอะไรอู้ เออ
เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนไอ้เหี้ยเวีย
ไม่ได้กูไม่ได้กูกูรู้ว่ากูไม่ได้
เวีย
กูไม่ได้ไม่รอด
เฮีย เวียได้จากกันไปแล้วไปแล้วนั่นหนีจาก
มาคุณนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะน่ะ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 
สวยสวย
เออ
สวยเอาต่อเอาต่อเอาต่อโอ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวกลางๆให้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ double kill อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมอทอน double kill
รัก
ไอ้เหี้ยโรมิงแม่งได้ double ไอ้เหี้ยโคตรหล่อเท่เลย
ไอ้แกลงวิ่งกันระดับสองก็ดู
เอเลนเอเลนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กวนตีอยู่นะ
เฮ้ยมึงใจป้อมกลางได้หรือวะกูมีอติ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ไอ้เหี้ยแต่
กูขอเลือกเลนกลางแล้วไหมกูขอเลือก
ป้อมแตกอะตะเกีย ทำไมกูไม่เอาคาเฟ่วะ
แต่กูทำกูทำป้อมแตกไงกูก็เลยหนีออกมาเนี่ย กูก็เลยหนีไม่รอดแล้วกูก็ตายเนี่ย
กูนึกว่าป้อมยังไม่แตกไอ้เหี้ยแล้วกูมี skill หนึ่งกูก็ไปเอาคาเฟ่นี่ไม่เอาอย่างนั้น เอาเอา
ป่ะดูบนแป๊บ
ฉลาดนะทีมกู
ติดอ่างแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงถอยมึงถอย
สลับสลับสลับไอ้สลับสลับเองก็ได้
กูไปกันบนนะ
ห้าทีแล้วห้าทีแล้วไปไปเชื่อป้อมเลยไม่เชื่อ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูเจอคาเฟ่นี่กับตีนี่เว้ย
ขอขอ โอเคแล้วกูเต็มแล้วแล้วกูเต็มแล้ว
เก้าล้านอาจารย์วันเดียวอ่ะ เอเวอร์เกิร์ลเอเวอร์เกิร์ล เอเวอร์เกิร์ลใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียตีมี่เดินผ่านหน้ากูคาเฟ่อยู่นี่แน่เลย
เหมือนเมื่อเช้าไอ้เหี้ยตอนนี้เดินผ่านหน้ากู
ไอ้เหี้ยยอนนะไอ้
ไอโมไอโม
ไอ้โง่เหรอ ไอ้เหี้ยกูจะตาย
มันยังไม่สลับเลยสัตว์ก็เจอสองคน
จานอย่าเปิดเพลงผมอัดคลิปอยู่
เออ
จ้าเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์
เอามึงอัดคลิปเหรอโอ้ดีใจจังครับได้ไปลงช่องโอม
มาดิไอ้เหี้ยโอ้โหโมทอสลาดอีกแล้ว
ไม่ร้าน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 กีฬารัก ตีมีเปล่า
เอายอนได้นะเว้ย
แบบนึง
ไม่โยนได้โยน
มันไม่เดินมาหากู
เปิดป่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
บนแตกนะบนแตกนะบนแตก
สวยสวย
โอ้ยอย่า
แล้วมันฟิลซันไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
ให้ตีไม่มา
มึงใช้ไปเยอะเหี้ยแม่งตายเลย
เอากลาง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 
คิวไม่ทัน
ไอ้ไอคิวมึงถอยไป
หาเอ้ย
บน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 กูไปบนดีกว่า
ก็มึงอะ ไอ้เหี้ย คีล่าไอ้ริวเล่นไหม ไม่น่าอย่างนี้
ทางนี้เรื่องโคตรเป๊ะเลยเนี่ยปกติเรื่องเท่านี้กูไม่กลับบ้าน
เนอะ
ให้ใครตายหนึ่งวะ
เอาเหี้ย
อ๋อ
ตายหนึ่งเอ่อ
กูไงใจที่
ตัวละตัวละ
มันคิวเราไม่ได้เลย
กูโดน
ยังไม่ได้ยอนมา
คาปินี่ยิงครึ่งหลอดอะ
ไอ้เหี้ยยอน
เฮ้ย
ตังห่างกันสามพันอะ
เฮ้ยลิเลน่าลิเลน่าโอ้
เดินไม่ทันไอ้เหี้ยกูเดินช้า
มันเห็นเรามาแม่งรีบหนีเลย
มึงอย่าลืมดิเมียดเดินช้าหน่อย
เหี้ยกูโดนกูโดนในมิวสิกกูโดนมิวสิก
พี่ช่วยเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยสวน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 
พี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเองนะเดี๋ยวพี่ช่วยเองนะ
เฮ้ยมันมีชุบมันมีชุบมาชุบ
เฮ้ยมันมีตาเกิดมันมีตาเกิด
เออไม่ตายไม่ตายแต่เจอกูมึงก็ตาย
เอ้ยเหี้ยแม่งเลยไม่ชุบกู เอ้ยไม่ใช่ กูโดนสวนเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อีล่ากูหล่อยอนสวยอิลูเมียตัวเดียว
เออได้อย่างนี้
กูตามให้
เออ
เอ อ
สวย
ฟ้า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 
บนบนบน
บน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 เอาบนไม่ต้องบนไม่ต้องไม่เป็นไร
บนไม่ต้องไอ้เหี้ยปล่อยไปเถอะ
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปไม่ไปอย่าเราอย่าเสีย ไม่เอากลาง
สองพ่อมึง
โมโตโมโตโมโต
มด
อ่ะแล้วถ้าหมดเล็กอ่ะ
มดเตอร์
มดมดเล็กเดินไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวกูแยกล่าง
เออเหี้ย
ชุบที่อะไรเนี่ยไม่น่าเล่นเลย
มดเล็กเดินไม่ได้คืออะไรวะกูต้องการจะพูดอะไรไม่รู้
นั่นสิ
มึงดูคีล่ากูห้าศูนย์สี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีหนึ่ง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 
อ๋อเดี๋ยวกูรับให้กูรับให้
ไม่มีหนึ่งแต่กูก็รอด
มันมาหากูมันมาหากู
ขิงกันขิงกันอะไรขิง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 
เอ่อกลางสี่ล่างหนึ่ง
ระวังนะระวังโดนบอลโอ้โหเนี่ยฟังไม่ได้ใจชื้นขึ้นเลย
เหมือนเหมือนกูเล่นแยกกลาง
อมตีแดงแล้วเอามังกรได้ปะ
ได้ เรากินก่อน
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูเดี๋ยวกูกูได้ป้อมอยู่
มาเร็ว
ถอยเลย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 
เชื่อไม่ได้
ได้ลิน่าเข้าแล้วลิน่า
อ่าเฮีย ได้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 มังกร
โอ้เฮ้ยป้อมป้อมป้อมเหลือเก้าแปด
เออ
เกือบได้เกือบได้ละ เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยว
มาไปเฮียกูได้เฉยเลย
ไอ้บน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 
เอ้ยกูขอฟ้านะ
เฮ้ยมันออกกลางห้าเลยอะ
ไอ้เหี้ยบนบนได้อะ
ฟ้าขอฟ้า เฮ้ยบนบนบนอย่าอย่าหิวอย่าหิวออกก่อนออกก่อน
อย่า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 ถอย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  ไอ้เฮียตายฟรีอะ
ทำไมกูเดินเลยแปลกๆวะ
ใครเล่นตีมี่วะสองตัวนี้
นี่ตีมี่เอาตีมี่
ไอ้เฮียนะโม
เอาตัวไหนก็ได้สักตัวเอาตัว
เมื่อกี้น้ำมันเล่นอยู่เนี่ย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
จะเอาตัวไหนก็ได้สักตัว
กูตันอ่ะเฮียมันมีเฮ้ยมันมันชุบลั่น
มัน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 ชุบตัวเอง มันได้ชุบมันได้ชุบ
กูเองกูเองกูเอง
เก็บป้อมเลย
เฮ้ยเอาป้อมแล้วบวกกับป้อม
ไป
เจ็ดละมิด
โถมโถมได้ปะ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 โถม
มัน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 นี่ออก มันผลักออกถอยก่อนมันผลักออกมันผลักออกมันผลักออก
ไอ้เหี้ยกูกูอันติใส่ศพอ่ะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดมึงสิครึ่งหลอด
เฮ้ยคาคาคาบินี่คาบินี่
ถอยก่อนถอยถอย
นี่กูอันติใส่
กับแตก
ย้อนแม่งตีล่างฟรีเลยสัตว์
ศพอ่ะ
เฮ้ยยันยันยันล่างฟรีไม่ไรไม่ไร
เดี๋ยวกูติดสปินไปหามัน ไม่ติดแม่ง
บนคือ
เอา
แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยว
มาเลย
ได้วัน
กูเสีย
กูเดี๋ยวกูกันมาให้กูไปกันบน
ไปไปไปมึงกับกูไอชิว
เอาเออ
กูยื้อกูยื้อกูยื้อ
มันกลับมันกลับแล้ว
แต่กูไม่มีอันตินะ
เอายัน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 ต่อ
โอ้ยเฮียชี้มหาศาล
เออ
แม่งเล่นอยู่คนเดียวเลนล่างไอ้สัส
เฮ้ยมัน Feel the Sun กลับมาแล้ว
เอาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยตัวพลิกเกมตัวพลิกเกม
อะไรวะ
เฮ้ย ย้อนเฮ้ยกีฬาตาย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรวะกีฬาโดนฟิวเดอร์ซันเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่ง Feel the Sun
กูกำลังวางอยู่หน้าบอยนะจะได้คีล่าจะรับฟิวสันให้กู
ไอ้เหี้ย
กีฬาโดนฟิวเดอร์ซันเหรอ
เออแล้ว
โอ
เออ
เราฟิวสันให้กู
้จบแล้ว กีฬาโยนเกม
ไอโอม
โอ้ยเหี้ยล้าง
ลางลางห้าตัว
ฮะล้างห้าตัว
เออกูกูเลยวางอยู่หน้าบอยคิดว่าจะโดนฟิวสันแล้วให้อมรับกระสุนให้
ลาตัว
กูออกบน
เดี๋ยวกูยืนรอเดี๋ยวกูยืนรอเดี๋ยวกูยืนรอ กูมี unbeatable อยู่
เอเอเดนเอเดนเอเดนมาเอาแดง เอเดนมาเอาแดง
<laughs>
เอเดน
ฮะ
มาเอาแดง
เอาขอโทษกำลังฟังเพลงเพลินอยู่โทษโทษโทษ
ไอคิวเคลียร์ล่างอ่ะมึงอย่าพึ่งไฟนะเว้ยมึงอย่าพึ่งไฟไอ้เหี้ยแทงไม่อยู่
ไม่เป็นไรกูตอดตอดตอด
กูไม่อยู่กูบวก
กูเป็นคน
มันมันตอดมึงหรือมึงตอดมันในสัตว์เลือดมึงอะลด
เฮ้ยแล้วกูเพิ่มแล้ว
เอาบ้าเอาบ้า
แล้วกูมาเท่าเดิมละ
กูโดนได้แล้วได้แล้วได้
เหี้ยแม่งคีบตีกูอย่างเจ็บเลยสัตว์
เฮ้ยไปเปล่าไปเล่นบน
ใจเย็น
ไปเล่นบนไปเล่นบน
ว่ากูไม่ต้องไปละมั้งซ้อม
ด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อน
ถอยถอยถอย
แม่งกูพูดอย่างนี้แม่งกูไม่รู้เลยเหี้ยฝั่งตรงข้ามไม่รู้เลยว่ากูทำอะไร
ไอ้เหี้ย เอ้าแล้วกูไปใส่มังกรได้ยังเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยกูเดินนะให้มันออกมายัง เออสวยสวยสวย
ไอ้กันกลางกันกลาง
กลางกลางแล้วมังกรกลางแล้วมังกร
เดี๋ยวเออเดี๋ยวกูไปเคลียร์เคลียร์เว็บล่าง
มังกรมังกรมังกร
อย่าบอกนะไอ้บีตายน้อยสุด
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้เทมพี
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ชัวร์ชัวร์เอามังกรชัวร์เอามังกร
เฮ้ย ไอ้บีตายน้อยสุด
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะไอ้บีตายน้อยสุดว่ะ
เฮ้ยตายสองคนอื่นไม่ตายสองอ้าวหมดเลย
แป๊บนึงนะเพื่อนๆขอเปลี่ยนชุดก่อน
เฮ้ย ไอ้บีไม่ตายสอง
เย่เย่
ตายน้อยสุด
ไอ้บีแม่งโคตรหล่อเท
ก็มันอ้อนแน่ไอ้สัตว์
่
เดี๋ยวปล่อยมังกรล่างเดี๋ยวปล่อยมังกรล่าง เฮ้ยเดี๋ยวล่างอีลุงแม่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกบตายต่อหน้าต่อตากูเลย
อันตีฟ้าใช่มันได้ได้ได้
เออ
แม่งยื้ออ่ะจะจบยังไงวะเนี่ย
เออสวย
กูไม่รู้ ปล่อยมังกรล่าง
กลาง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 
อีลูเมียตายอ่ะที่นั่นแน่
ไปกลางไปเอาไปกลางไปกลางไปกลาง ล่างล่างล่างปล่อยเลย
ใครเอามาฝาก
มึงล่อฟ้าไปทำเที่ยมึงจะเอาฟ้า
สวยสวยสวย
กูได้สีฟ้าอย่างงี้
จ้า
ต่อไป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 
เฮ้ยเหี้ยโอมโอมโอม
อมอม
เฮ้ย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 
เอาเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูหิวเกินไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
ถอยถอยมาถอยมา
ถอยก่อนไอ้เหี้ยนี่
โอ้
บอกมาถอย
ถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ย
ไอเบียร์ยืนหน้าเกิน
โอ้ โอ้
โอ้ยเอ้ย
โอ้ โอ้
กีฬาถอย
ดี
กีฬา
ตีไม่หิว
กีฬา กีฬา
ได้เกมพลิกแล้วโยม
ไม่เป็นไรได้
ความพลิกเกิดจากลิเลน่า skill สอง flicker
มาไม่ได้ของเใจเย็นแม่เอ้ย
ฮัลโหลแข่งอยู่ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกแข่งอยู่
ไอ้หมอตอนหมอตอนใจเย็น
มอทอสมึงหิวเกิน
มึงตัวคนตีมึงหนีได้อยู่แล้ว
ไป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 ป้อมเลยไปป้อมเลย
ปล่อยกลางปล่อยกลางปล่อยกลาง
นี่กูอยากเข้าไปอันตีใส่มากเลย
โหตีมี่มึงก็มึงเล่นเหลือเกินอะ
มึงเกินไปเฮียนะโม
รอรอรวมก่อนรอรวมทีเดียวรอรวมทีเดียว
เกินไปมากอ่ะ
คือสารที่กดโดนแล้วเดี๋ยวหลบทาง
เออหลบข้างหลบอย่างเท่เลย
กันได้นะ
ไอ้ปังครึ่งหลอดไอ้ปังครึ่งหลอด
กันได้อยู่ไม่ไอไอบิน
อุ้ยเฮียรับฟิลเดอร์ซันเต็มๆเลย
รับเหมือนกัน
ไอโอมรีบมาโอมรีบมา
โอ้มึงจะทักทำไม จะทักว่าใครจากบ้านไง
มารวมดิมารวมรวมมารวม ชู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 
มันขยันใช้นะฟิโอซานเนี่ยขี้เกียจหลบแล้วเนี่ย
อย่างรถแบบเต็มๆอ่ะครับ
เออ
ไม่มีใครเห็นพวกเราไม่มีใครเห็น
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์หน้าหี
มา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  ชูชูชูไว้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 
ไอ้น้อง
กูมีแผนแบบรอมันมาทีเดียวไหมไม่ต้องให้เราไปหามันอย่างเดียวเลยให้มันมาหาเราก็แล้วเราก็ไอ้นี่ทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยโอมเกินไปโอม
โอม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 อย่าหิวโอมใจเย็น
มึงไม่เก่งกับฟิวเดอร์ซันไหนสัตว์
มึง <laughs>
มันไม่น่าเข้าเลย
แป๊บนึง
อะไรกูตีเป้ามึงอย่า
คลิปล่างเดี๋ยวกูไปคลิปล่างก่อน <laughs> ฟิวเดอร์ซัน ไอ้เหี้ยนี่แม่งศึกระหว่างธนู
อ๋อนี่แม่สวนกูมาครึ่งหลอดกูสวนกลับอ่ะ
มาต่อเลือดเลยครับไม่รู้จัก
อ๋อเหี้ยแดง
เออไม่รู้จักคำว่าตัดเลือดโด
สวยก็ฟังเพลงคู่
เฉียแล้วกู skill หนึ่งไม่โดน
แม่งมาเต็มเลย
อ้า ไอ้ปัง
ลูกกูตายดิกูแอสซิสสิบเอ็ดเลย
ตอนเนี้ยจบได้เลย
อุ้ยเฮียโคตรแรง
มีเรื่องนั้นอ่ะพี่กูรู้ว่าไงสัตว์
เฮ้ยเบีย ไม่
กูไม่ตายกูจะไม่ตายโอ้ยแต่รอด เรื่องมังกรเลยมังกรเลย
มาก่อนมา
กูใช้ดูดได้หรอ
ได้นะ ให้โอมให้โอมให้โอม
โอ้
ดับเปล่าดับ
ดัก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 
รักรัก
ไอ้เฮียในคลิปได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
หนีดีแหละ
ไม่ได้หรอกได้ยินดิ
กูว่าได้ยินเสียงกูมากกว่าเสียงมึงอีก
เออมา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 
ดีใจ
แม่งคอเกมได้โคตร hardcore
ฝากช่องกล้วยปิ้ง Channel ด้วยนะครับ
แทงดิ
กูได้ยินว่ามันจะไปกลาง
ช่องกล้วยปิ้ง Channel เป็นช่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ยิ่งใหญ่
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
ตีอ่ะ
channel
มันอยู่นี่มันมันอยู่นี่มัน
อ๋อฮะ
กูรอดตายจากคือรัส
ช้าไปหน่อยนะครับน้องชาย แบบเราเหนื่อยมากในการเอามังกรและฟาร์ม
อุ้ยเฮียปิง
แบบแบบสองตัวมึงฟาร์มหนึ่งทางอะเหี้ยคือมึงเก่งไว้เหี้ย
มึงมึงใจเย็นๆนะเทล
มันเสียตีมันเสียตี
มันเสียติมันอันมันอันติโง่มันติโอ้โห แรงนะปัง
ไอคิวเปิด ไอคิวถ้า
โอ้คือกับแตกแล้วเนี่ยกูไม่อยู่แล้ว
ไอคิวถ้ามึงอันตีได้กูนั่นได้เลยนะ
โอ้สามตัวสองตัวหิวไอ้เหี้ย
สัตว์โอ้กูตาย
เอาเลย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 
มันมีอันติมันกลับมาไอ้เหี้ยกินไงข้ากินไงเออ
เอาเลยต่อต่อต่อ
กินไง
ใช่
เอาป้อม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 ไอ้สัตว์ไอ้นั้นไม่เกิดเอาป้อม
บนบนเอ้ยคีบนมาเอาเอาบน
เฮ้ยเฮียเลมอนกูเถื่อนชิบหายเอ้ยเลมอนกูยังรอดเลมอนกูยังรอดเอ้ย
มา
เอ้ยสองเกมติดอะครับโอ้
ใส่ถุงเท้าต่อเลยไม่รอ
มาดิ
โอ
มึงหันมึง้หันไปดูได้โอนี่คือหน้ากูดีใจนะเออดีใจมาก
อ้าอาจารย์ ผมใส่ถุงเท้าก่อน
เฮ้ยกูบอกแล้วว่า แพ้
แพ้ การแหกมือ โอ้เย็นเคโอมแบกว่ะเย็นเค
เฮ้ยโอ้
ไม่ได้เล่นเฟอร์บอลแต่เล่นคีล่าว่ะ
เกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมีสองตาติด
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะสวัสดีไปก่อนนะครับขอบคุณครับ